พระตำหนักหนองประจักษ์ ตั้งอยู่บริเวณข้างสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม บริเวณศาลเทพารักษ์ ถนนเพาะนิยม ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พระตำหนักหนองประจักษ์ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อใช้เป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เมื่อครั้งที่พระองค์มาทรงงานที่มณฑลอุดรธานี พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทองก้อนใหญ่ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเสด็จมาประทับ ณ พระตำหนักแห่งนี้ บางโอกาสเมื่อเสด็จมา ณ มณฑลอุดร หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ก็ไม่ปรากฏว่ามีการมาประทับอีก จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ได้เสด็จมาประทับสองครั้งคือ เมื่อตอนเสด็จไปยังจังหวัดหนองคาย และในปี 2525 และไม่ปรากฏว่ามีพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดเสด็จมาประทับอีก แต่เดิมนั้นพระตำหนักหลังนี้เคยเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมาก่อน แต่ครั้งเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำเนินมาประทับพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุดรธานี ทางจังหวัดเห็นว่าพระองค์ไม่มีที่ประทับจึงได้ให้พระองค์เสด็จมาประทับณพระตำหนักหลังนี้ พระตำหนักเป็นแบบสองชั้นทาสีขาว ด้านข้างพระตำหนักมีทางรับรถอยู่ด้านซ้ายมีเฉลียงบริเวณชั้นสอง ภายในประกอบด้วยท้องพระโรง ห้องเสวย ห้องพระบรรทม ห้องรับแขก บริเวณส่วนกลางพระตำหนักเป็นที่ตั้งของเฉลียงสำหรับเสด็จออกเข้าเฝ้า และเป็นที่ตั้งของเสาธงในปัจจุบัน ด้านหน้าพระตำหนักมีสระน้ำอยู่ และมีศาลากลางน้ำ และปลูกไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด ด้านข้างพระตำหนักเป็นที่ตั้งของอาคารอเนกประสงค์สำหรับจัดงานต่างๆ ด้านหลังเป็นบ้านพักของผู้ดูแลพระตำหนัก บ้านพักของข้าราชบริพาร ปัจจุบันพระตำหนักหนองประจักษ์ไม่เปิดให้เข้าชม นอกจากจะเป็นวันสำคัญในบางโอกาส พระตำหนักหลังนี้อยู่ในการดูแลของทางสำนักพระราชวัง